I'm Marianna. I come from Italy, Belluno, in the northeast of Italy, and I collaborate with Insieme Si Può, that is an association in the Italy that supports Fordec. And it's since 1 year that I live in Thailand, I'm really enjoying it. ขอบคุณค่ะ
Thank you so much.
Thank you. การมานี่พี่การ Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
คุณทิติการมาทางนี้ค่ะคุณทิติการ
ไม่ค่ะก่อนเอาพี่การพูด
อาการ
งานนี้ต้องให้พี่การพูด
สวัสดีค่ะ
หัวเรือใหญ่ค่ะ
พูดในนามฟอร์เด็ก
นี่ผู้นำบุญ
ในนามของกรรมการมูลนิธิFordecนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่
กรรมการ
ให้เกียรติมาในงานนี้ มิสแกรนด์พริกคุณกนกพรค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ คุณเจี๊ยบนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่ยูนะคะแล้วก็ มิสจากอิตาเลียนค่ะ thank you ค่ะดรซันนะคะที่งานนี้ขาดไม่ได้คือดรซันนะคะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ดรสัน
จะมีฝากทุนการศึกษามาเยอะแยะพี่สุวรีนะคะ ที่ไม่ได้มาในงานนี้กราบขอบพระคุณแทนค่ะ แล้วก็ลูกทันตแพทย์พนิษฐ์ปิยพัฒน์แล้วที่งานนี้ขาดไม่ได้คือคุณหมออมรสิทธิ์นะคะ
เชิญเชิญ
คุณหมออมรสิทธิ์เมืองคุ้ม ซึ่งจะเป็นผู้อุปถัมภ์ ที่นี่โดยตลอดค่ะ วันนี้คุณหมอติดธุระมาไม่ได้เลยเป็นตัวแทน
ส่งใจมาส่งใจมาค่ะ
กับคุณจี สองคนค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณการ
Thank you, thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ